เฮ้ย แบบหุงแบบบ่ใจ้หม้อหุงข้าวเลยอะ มี FC น้องพรีมหลายๆ คนนะเจ้า ถามน้องพรีมเข้ามาว่าหมู่บ้านน้องพรีมเนี่ยอยู่บนดอยหรือเปล่านะเจ้า คลิปนี้น้องพรีมจะมาตอบหื้อฟังนะเจ้า ไปชมกั๋นเลยเจ้า หมู่บ้านของน้องพรีมนะเจ้า อยู่ติดกับถนนหลวงหมายเลข 106 นะเจ้า ส่วนด้านนี้นะเจ้าก็จะเป๋นโรงเรียนบ้านห้วยละนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นวัดนะเจ้า ไปเจ้า เดี๋ยวน้องพรีมจะปาเข้าไปชมในหมู่บ้านนะเจ้า ไปกั๋นเลยเจ้า นี่เลยเจ้า แต่ละหลังก็จะเป๋นแบบนี้เลยนะเจ้า เจ้า นั้นโกดังหอมเจ้า แน่ หมู่บ้านน้องพรีมนะเจ้าก็จะมีดอยล้อมรอบนะเจ้า แต่ว่าเปิ้นบ่ได้หื้อขึ้นไปสร้างบ้านนะเจ้า เลยสร้างบ้านกั๋นบริเวณนี้นะเจ้า นี่เลยเจ้า ตรงนู้นดอยสามยอดเจ้า น้องพรีมเนี่ยจะเตียวเข้าไปในหมู่บ้านนะเจ้า วันนี้น้องพรีมเลยจะต้องมาขอยืมรถถีบของป้านะเจ้า เมื่อแลงแบบนี้ก็มีป๋าฮ้ามาขายตวยนะเจ้า ภาษากะเหรี่ยงป๋าฮ้าฮ้องว่า แยเออ น่า 40 บาทเจ้า
ได้เลยค่ะ
แล้วมันก็เปียก
ให้บัวข้อ เดี๋ยวบัวคำหื้อน้องพรีมมาซื้อหื้อนะเจ้า ไม่เอาป๋าฮ้าใส่ตะกร้าก่อนแล้ว เอาอันนี้ขึ้น
ไหมอะ กี่บาทอะ
เจ้าหมูฮับจ้างตัดหอมนะเจ้า
ดูแล้วนะเปี้ย
อันนี้ตี้บ้านพี่โดนะเจ้า หุงข้าว อันนี้เป๋นก๋านหุงข้าวแบบโบราณนะเจ้า เอาน้ำออกนะเจ้า น้ำข้าวนะเจ้า
ไม่เรียนกับข้าวเลยเนี่ย
โอ้
เกยเห็นก่อ
ไม่ เฮ้ย แบบหุงแบบบ่ใจ้หม้อหุงข้าวเลยอะ เสร็จแล้วก็หื้อไฟอ่อนๆ นะเจ้า แล้วก็มาหุงต่อนะเจ้า เพื่อหื้อข้าวสุกนะเจ้า อันนี้วิธีลดไฟบ่หื้อไฟมันแฮงนะเจ้า ใส่ขี้เถ้าลงไปเจ้า แล้วนะเจ้าน้องพิมจะยกขึ้นมาฮึบ เดี๋ยวน้องพิมจะลองจิ้มพอสักหน่อยนะเจ้า ฮ้อนอะ
เอาเลย ปุ๊บมันก็กำที่หูแล้วก็ ที่หู เออ
หอม โอ้ยหอม หนึ่งสองสาม นุ่มรสชาติจืดเจ้า <laughs> แต่ว่าหอมหอมหอมแบบหอมเลยหอมของกลิ่นข้าว คลิปพาชมหมู่บ้านคลิปนี้นะเจ้าน้องพิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้านี่ได้คุยเหมือนแควกุยกูอ๋อคลิปนี้คุยไปหรอ จะได้ก็ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้าขอบคุณเจ้า นี่เจ้าบานาบ้านสุสวนกับย่าบัวคำนะเจ้าใครได้กลับมาเอาได้นะเจ้านี่เจ้า เต็มเย่ <laughs> บ๊ายบายเจ้า